สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หญิงอยู่กับ Nissan X-Trail Hybrid 2.0V ปี 2016 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับรางวัลการันตีค่ะ Car of the Year ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งนอกจากที่จะมีความคุ้มค่ามีรางวัลการันตีแล้ววันนี้พี่หญิงนำราคาที่สุดพิเศษมาฝากคุณค่ะ เปิดกันไปเลยนะคะ วันนี้กับราคาของ Nissan X-Trail 2.0V Hybrid 2016 คันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นค่ะ การใช้งานของรถยนต์นะคะ ผ่านไปเพียงแค่ 3 ปีกว่าๆเท่านั้น ราคาหายไปเกินครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาดูความคุ้มค่านะคะของ Nissan X-Trail คันนี้ค่ะ ว่าจะคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ Nissan X-Trail 2.0V Hybrid 2016 คันนี้นะคะ มีสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ กับการออกแบบที่เป็นรถยนต์ขนาด C segment นะคะ และเป็นรถยกสูงค่ะ เครื่องยนต์ 2.0V นะคะ พร้อมด้วยรถยนต์ที่เป็นใช้พลังงานไฮบริดนั้นมีความคุ้มค่าทั้งในเรื่องของอัตราเร่งนะคะ และความประหยัดน้ำมันกันด้วยค่ะ เรามาดูการออกแบบด้านหน้าของ Nissan X-Trail 2.0V Hybrid 2016 คันนี้นะคะ การออกแบบด้านหน้านั้นนะคะ มีความหรูหราและโดดเด่นมากๆนะคะ กับกระจังหน้านะคะที่มีเส้นโครเมียม พร้อมด้วยนะคะ เส้นสีฟ้านะคะที่ตัดกับเส้นโครเมียม และตัดกับสีดำได้เป็นอย่างดีบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดด้วยขอบเส้นสีฟ้าที่ดูโดดเด่น และเน้นย้ำความประหยัดพลังงานให้กับรถคันนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ นั่นก็เป็นที่มาของรางวัล Car of the Year ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ ไฟหน้านั้นนะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลนส์โปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยไฟ LED ที่เป็นไฟ Daytime Running Light สร้างความปลอดภัยให้กับคุณเวลาที่คุณขับขี่ในตอนกลางวันกันด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และแผงใต้กันชนค่ะ ที่ดูแล้วมีความพรีเมียมมาก ๆ และในขณะเดียวกันตัวแผงใต้กันชนตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนที่จะทำให้การขับขี่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะคะ ช่วยให้อากาศที่วิ่งผ่านบริเวณด้านหน้ารถยนต์นั้นไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้รถของคุณออกตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถัดมาค่ะพี่หญิงจะพาคุณ confirm ในส่วนของล้อแม็กและยางของเขานะคะ ในส่วนของล้อแม็กและยางนะคะของ Nissan X-Trail 2.0V Hybrid 2016 คันนี้นะคะ ยางนะคะจะเป็นในส่วนของ 225/65R17 นะคะ ซึ่งล้อแม็กที่ติดมากับรถตอนนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ ส่วนยางนั้นนะคะไม่ต้องพูดถึงลักษณะของยางนะคะ สะพานยางยังใหม่และสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยทีเดียวค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นการออกแบบในส่วนของกระจกมองข้างซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งมาพร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างที่เป็นแบบ LED นะคะ ซึ่งช่วยคุณมีความปลอดภัยมาก เวลาที่คุณเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวากันด้วย และยังมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะที่ติดตั้งมาอยู่บริเวณประตูหน้า ซึ่งช่วยเน้นย้ำความประหยัดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมนะคะบริเวณขอบประตู รวมทั้งราวหลังคานะคะที่ใช้ยึดเกี่ยวกับแหลกหลังคาเพื่อช่วยให้คุณขนสัมภาระได้ เวลาที่คุณเดินทางไกลกันด้วยค่ะ และด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะที่ช่วยในเรื่องของหลักแอโรไดนามิกกันด้วย พร้อมทั้งเรื่องของอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยค่ะ บริเวณด้านหลังเลย ซึ่งเป็น back sensor ที่ติดตั้งมาถึง 4 จุดด้วยกันนะคะสำหรับฝากระโปรงด้านหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็น power tailgate นะคะ คือฝากระโปรงด้านหลังแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ แน่นอนว่าก็จะให้ความ สะดวกสบายนะคะกับผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนี้นะคะ สามารถเปิดได้จาก 3 จุดด้วยกันนะคะ 1 ก็บริเวณตรงฝากระโปรงด้านหลังเลยนะคะ 2 บริเวณกุญแจนะคะที่เป็นกุญแจอัจฉริยะของเขา และ 3 นะคะบริเวณคอนโซลด้านหน้า ซึ่งคุณสามารถควบคุมผ่าน 3 จุดนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะพี่หญิงจะพาคุณ confirm ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งหน้าห้องเครื่องยนต์นี้นะคะ พี่หญิงจะ confirm กำลังเครื่อง พร้อมทั้งสภาพหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ว่าจะมีความน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนค่ะ มาดูกันนะคะกับหน้าห้องเครื่องยนต์ตอนนี้นะคะสำหรับรถยนต์ Nissan X-Trail นะคะ 2.0V Hybrid ปี 2016 คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งตอนนี้มีสภาพที่น่าใช้งานมากๆนะคะ รถใช้งานไปเพียงแค่ 30,000 ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะ ในเรื่องของความพร้อมนะคะ นอกจากความพร้อมที่มีอยู่ในตัวเขาแล้วนะคะ ในเรื่องของการเคลียร์สภาพต่างๆ พี่หญิงก็จัดการไว้ให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนอกจากความกังวลใจในเรื่องของสภาพหน้าห้องเครื่องยนต์แล้วนะคะ พี่หญิงยังขออนุญาตคลายความกังวลใจในเรื่องของอุบัติเหตุให้กับคุณได้ทราบด้วย รถยนต์ใช้งานมาเพียงแค่ 30,000 โลเบื้องต้นคุณไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องของอุบัติเหตุ และพี่หญิงจะพาคุณ confirm ซ้ำในจุดต่อไปนะคะ ซึ่งบริเวณฝากระโปรงนั้นนะคะน็อตทั้ง 4 ตัวไม่มีร่องรอยของการถูกขันด้วยประแจนั่นหมายความว่า รถคันนี้ไม่มีการถูกนำฝากระโปรงไปทำสีแน่ๆ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของแก้มข้างนะคะ ทั้งสองด้านก็ไม่มีร่องรอยการถูกขันด้วยประแจบริเวณน็อตนะคะ แน่นอนว่ารถไม่มีการถูกชนด้านข้างมานะคะ ส่วนคันหน้านั้นก็เป็นคันหน้าเดิมนะคะ ไม่งอนะคะ ดังนั้นแล้วมั่นใจได้ค่ะ รถคันนี้ไม่มีการถูกชนหน้ามา 100% นะคะ พี่หญิง confirm ได้ค่ะว่ารถคันนี้ปลอดอุบัติเหตุ 100% สภาพห้องเครื่องน่าใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงจะขออนุญาต confirm นะคะในส่วนของกำลังเครื่องของเขานะคะกับ Nissan X-Trail 2.0V นะคะ 2016 Hybrid คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ แรงม้า เฉพาะแรงม้าที่เกิดจากกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ 144 แรงม้านะคะ เมื่อผสานกับกำลังแรงม้าของไฟฟ้าแล้วนะคะกำลังรวมจะอยู่ที่ 179 แรงม้าเลยทีเดียว ส่วนแรงบิดนั้นนะคะ ใช้งานในเมืองคุณไม่ต้องกังวลใจค่ะ อยู่ที่ 200 นิวตันเมตร ถือว่าเยี่ยมยอดมาก ดังนั้นนะคะ คุณไม่ต้องกังวลใจค่ะ รถคันนี้นอกจากจะอัตราเร่งดีแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีความพิเศษค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วนะคะ เป็นรถขนาด C segment ยกสูงแล้วนะคะ รถยนต์ Nissan X-Trail 2.0V คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ปี 2016 เนี่ยสำหรับรุ่นนี้เขาจะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ข้อดีของรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อก็คือคุณสามารถเดินทางไปในถนนทุกๆเส้นทางได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากทัศนวิสัยที่ดีแล้วนะคะ เมื่อขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ คุณจะสัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายนะคะ ของการนั่งอย่างผ่อนคลายรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ครบครันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Nissan X-Trail Hybrid คันนี้นะคะ ความเป็นรถยกสูงนะคะทำให้มองเห็นรอบตัวรถได้อย่าง ชัดเจนนะคะ และนอกจากนี้อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยที่พี่หญิงได้เกริ่นไว้นะคะ ก็ยังมีครบครัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของกล้องนะคะ ที่ติดอยู่บริเวณกระจกมองข้างด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งจะทำให้คุณมองเห็นสภาพตัวรถนะคะ ซึ่งแก้ไขจุดบอดได้นะคะ มองได้แบบ Bird Eye View เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคุณสามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องนะคะ ที่จะโชว์บริเวณหน้าจอกลางได้อย่างชัดเจนนะคะ ที่เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนั่นเองนะคะ ภายในค่ะออกแบบด้วยเบาะสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าและแดชบอร์ดทุกอย่างเป็นสีดำหมดนะคะ มีสีโครเมียมนะคะ ตัดเป็นบางจุดเท่านั้นเองนะคะทำให้รู้สึกได้ว่ารถคันนี้ดูมีความสปอร์ตมากๆนะคะ เบาะมีความใหม่เกิน 90% นะคะ นั่งได้สบายมากๆนะคะ การปรับเบาะนะคะ คู่หน้านั้นปรับด้วยไฟฟ้านะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณแถว 2 ก็นั่งได้อย่างสบาย มีพื้นที่ว่างบริเวณ Headroom และ Legroom เยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านหลังสุดของรถคันนี้นั้นนะคะ ก็จะสามารถวางสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากแถว 3 นั้นจะเป็นจุดบริเวณที่ใช้วางแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ และชุดต่อพ่วงของไฮบริดต่างๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้รถคันนี้เพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้มากขึ้นด้วยนะคะ มาดูกันนะคะด้านหน้านะคะ บริเวณที่มาตรวัดของเขานะคะ มีความพิเศษมากๆค่ะสำหรับรถยนต์ที่เป็นไฮบริดนั้นแน่นอนเขาก็จะโชว์สถานะในส่วนของการใช้พลังงานนะคะ ว่าในขณะนี้รถของคุณใช้พลังงานจากแหล่งไหนค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซึ่งคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนและเลือกโหมดการทำงานของมีเดียนะคะ ที่ควบคุมผ่านหน้าจอกลางและมัลติฟังก์ชันบริเวณพวงมาลัยนะคะ ส่วนก้านพวงมาลัยด้านขวานั้นนะคะ ก็จะเป็นปุ่มรับและวางสายโทรศัพท์นะคะ รวมถึงปุ่มโทรออกด้วยเสียงด้วยนะคะ รวมทั้งปุ่มที่คุณจะสามารถควบคุม Cruise Control ได้นะคะ เวลาที่คุณเดินทางไกลเพื่อลดความเมื่อยล้าในขณะที่คุณขับขี่ค่ะ ส่วนด้านขวานั้นนะคะ บริเวณคอนโซลก็จะมีสวิตช์ที่สามารถปิดการทำงานของ ฟังก์ชันที่เป็น ฟังก์ชันเสริมความปลอดภัยภายในตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ และในส่วนของตัวปุ่มควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ซึ่งสามารถปิดการทำงานได้นะคะ รวมทั้งการควบคุม Power Tailgate ทางด้านหลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าคุณจะสามารถเลือกขับขี่แบบ Eco Mode นะคะ คุณก็สามารถ กดไปที่สวิตช์บริเวณด้านขวาของพวงมาลัยนี้ได้นะคะ บริเวณคอนโซลได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่หญิงมองว่า Nissan X-Trail คันนี้นะคะ มีความคุ้มค่าและน่าใช้มากๆค่ะ ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่นะคะ ในโหมดของขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 2 ล้อนะคะ หรือว่าจะคุ้มค่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เรื่องของระยะทางที่ลูกค้าใช้ไปก็คุ้มค่ามากๆ ย้ำกันอีกรอบนะคะ ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ตามจีบกันได้ค่ะ กับ Nissan X-Trail Hybrid 2016 คันนี้ค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของ Nissan X-Trail 2.0V Hybrid 2016 คันนี้ก็สามารถที่จะสอบถามพี่หญิงเข้ามาได้นะคะ ให้พี่หญิง confirm สภาพเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะคะ ตาม Inbox Facebook นะคะ หรือว่าเบอร์โทรที่พี่หญิงให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะ หรือว่าจะ add Line ID มาก็ได้นะคะ มี at นำหน้าค่ะ UBP 052 นะคะ ติดต่อได้ตลอดเลยวันนี้ พี่หญิงรอ confirm ข้อมูลให้กับทุกท่านซ้ำอยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะย้ำกันอีกนิดนึงค่ะกับ Nissan X-Trail นะคะ 2016 Hybrid 2.0V คันนี้ค่ะ ระยะทางใช้ไปเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลค่ะ ราคาเปิดให้คุณนะคะ เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น คุ้มสุดคุ้ม วันนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ ตามจีบกันได้นะคะ กับพี่หญิงวันนี้นะคะ พี่หญิงรอทุกท่านอยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง Finance ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ รอชมค่ะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถสภาพดี ราคาถูกรุ่นไหนมาฝากคุณอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ